สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ จุด บวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบหกจุดสองเก้า จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทโดยประมาณโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ค้าปลีก ธนาคาร อาหาร อสังหาริมทรัพย์ ขนส่ง ไอ ซี ที แล้วก็กลุ่มการเงิน ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มยานยนต์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ หุ้นในกลุ่มพลังงาน แล้วก็หุ้นโรงกลั่นอย่างเช่นทางด้านของ บี ซี พี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ไทยออยล์บวกขึ้นมา สามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไอ อาร์ พี ซี บวกขึ้นมา สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนหนึ่งที่ราคาหุ้นในกลุ่มนี้มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา ก็น่าจะเป็นแรงหนุนจากราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวกันขึ้นมา รวมทั้งค่าการกลั่นที่ปรับตัวกันขึ้นมาด้วย ทางด้านของกราฟราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นประเด็นข่าวที่ทางด้านของบอร์ดบริษัทของ Gulf นั้นมีการอนุมัติให้รับซื้อหุ้นทั้งหมดของ Binance ยู เอส จาก Gulf ฮ่องกง ก็คิดเป็นมูลค่ากว่า หกร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ทางด้านของ แบม ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าได้รับ sentiment เชิงบวกมาจากการที่บอนด์ยิลด์นั้นมีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา ทางด้านของ พี ที ที จี ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส ซี จี พี บวกขึ้นมา สามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าได้รับอานิสงส์จากประเด็นที่ทางการของจีนนั้นเตรียมที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมา ทางด้านของไทยคม ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการออกมาระบุว่าทางด้านของดาวเทียมไทยคม เก้า ซึ่งก็เป็นดาวเทียมดวงใหม่นั้นมีลูกค้าทยอยเข้ามาจองบางส่วนแล้ว โดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นอินเดีย ขณะที่ธุรกิจบริการบรอดแบนด์เรือเดินทะเลนั้นก็ได้มีการเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่ที่เป็นลูกค้าจากประเทศญี่ปุ่นที่มีฐานเรือกว่าหมื่นลำ ทางด้านของพอร์ตราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบห้ จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจากประเด็นที่ผู้บริหารนั้นมีการระบุว่าทางด้านของบริษัทนั้นร่วมมือกับ Leo Logistics ในการเปิดโครงการคลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งก็คาดว่าจะสร้างรายได้กว่า แปดร้อย ล้านบาท แล้วก็ระยะเวลาโครงการอยู่ที่ สิบสี่ ปี ทางด้านของ ที เค ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็ออกมาบอกว่าได้มีการร่วมมือกับ สาม บริษัทด้านเทคโนโลยีระดับโลกในการพัฒนาระบบสนามบินอัจฉริยะ แล้วก็จะให้บริการที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง แล้วก็ท่าอากาศยานภูเก็ต ทางด้านของ ที เอส อี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสองปี หกหก นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากการรับรู้รายได้ในทางด้านของโรงไฟฟ้าญี่ปุ่นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะวัตต์ ส่วนทางด้านของ พี เจ ดับเบิลยู ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสองปี หกหก นี้กำไรจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ได้อานิสงส์มาจากการที่เศรษฐกิจในประเทศนั้นมีการฟื้นตัวกันขึ้นมา แล้วก็ได้รับออเดอร์จากจีนเพิ่มเติมกันขึ้นมาทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เอ เอช ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในวันนี้ราคาหุ้นของ เอ เอช นั้นผันผวนค่อนข้างจะแรงมาก โดยในช่วงเช้านั้นราคานั้นลงไปเกือบที่จะฟลอร์เลยทีเดียว ซึ่งก็มาจากแรง panic sell จากประเด็นข่าวที่ Isuzu นั้นอาจจะมีการย้ายฐานการผลิตจากไทยไปยังอินโดนีเซีย แต่ว่าก็มีข่าวล่าสุดออกมาจากทางผู้บริหารของ Isuzu เองก็ออกมายืนยันว่าไม่มีแผนที่จะย้ายฐานการผลิตออกจากไทยไปยังอินโดตามที่เป็นข่าว ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ราคาหุ้นนั้นมีการดีดตัวกันขึ้นมาได้ทางด้านของ Stark ราคาหุ้นติดลบไป หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ็ม พี ไอ ติดลบไป สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที โอ เอ ติดลบไป สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนของ เอ็ม พี ไอ กับ ที โอ เอ นั้นก็คาดว่าได้รับ sentiment เชิงลบมาจากมีความเกี่ยวข้องกับทางด้านของหุ้น Stark ซึ่งก็มีแรงกดดันมาจากการที่ ดี เอส ไอ นั้นจะเร่งสอบสวนในคดีของ Stark แล้วก็คาดว่าความเสียหายนั้นน่าจะเกินกว่าหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวส่วนทางด้านของคามาดราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการขายทำกำไรและช่วงก่อนหน้านี้ราคาขึ้นมาแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ